สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ได้มา มาเดินเล่นก็ได้มาถุงหนึ่งอีกแล้วเพื่อนๆค่ะนะ กะว่าจะไม่เก็บเพื่อนๆค่ะมันก็ยังมีอยู่เพื่อนๆค่ะเห็ดผึ้งหวานเนาะก็มาเดินเล่นก็ได้เห็ดผึ้งหวานกลับบ้านอีกแล้วนะครับเพื่อนๆค่ะแต่วันนี้ไม่ได้เอาพกมีดมาก็เลยว่าถือทั้ง ดินอะไรหนักนะก็เก็บได้ไม่เยอะ นี่ป่าข้างทางเนี่ยแวะข้างทางกันดู นี่นะแค่มาเดินเล่นวันนี้ก็โอเคยังมีอยู่นะเห็ดผึ้งหวานก็ ถ้าเจอก็คือยังมีเพื่อนๆกันถ้าไม่เจอก็คือไม่มีนะ อืม นี่ ไม่ได้เตรียมอะไรมานะแต่ว่าก็พก ถุงมาด้วย เฮ้ย อย่างนี้ได้หรือเปล่า เอาแต่หัวดีกว่า เฮ้
De är Fridlysta. Inte Karl Johan.
นี่ ฟัง ฟังเสียงดูสิ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะ นี่ นี่นี่นี่ สองดอกนี้รอดหรือเปล่าเฮ้ยไม่รอด ดอกนี้น่าจะรอดอยู่ แต่ดอกนี้พลุกๆเลย นี่ก็พอมีอยู่นะเพื่อนๆข่าวเท่านั้นอ่ะ เฮ้ยมีมีเจ้าของด้วย อืม ก็ไปลอกออก เห็นแล้วเห็นแล้วสองดอก
Nah, he find big one now.
อ๋อ
And this side for me here too.
เดี๋ยว อืม ตรงนั้นอีกหนึ่งดอก ได้ไหม ได้อยู่ ไก่อะไรมาขันตอนนี้ อืมดู เป๊ะๆครับ นี่ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไปทาก มามุดป่าอีกแล้วเพื่อนๆกะ มาเดินเล่นแต่ว่ามามุดป่าอีกแล้ว ดอกนี้ล่ะ คลวง ปฏิโจเดินข้ามมาไม่เห็นเลยท้องดอก อืม เดินข้ามมาตรงนี้ ไม่ได้เอามีดมาตัดเพื่อนค่ะ เก็บทั้งรากทั้งโคนไป แก ไม่คิดว่ามันหมดแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ อ๋อ ไม่เอาไปอบเพื่อนๆค่ะเอาไปอบเนาะ อบแห้ง ดูสิได้ฝนเพื่อนๆค่ะได้ฝนฝนตกไม่เยอะนะได้ฝนก็ชุ่มนะ ไหนเดี๋ยวเพราะตายวิดีโอ นี่ เจออีกสองดอกตรงนู้น นี่ นี่ สองดอกที่ไหนสามดอก ดอกนี้ไม่ได้ ดอกนู้นก็ไม่น่าจะไม่ได้แล้ว นู่นตรงนู้นด้วย นี่อ่อนๆก็ครึ่งครึ่งก็มีนะเพื่อนๆขา นายคิดว่ามันวายเนี่ยดูดิ อันนี้รอยเก่านะรอยเก่าที่ไหนมาเก็บอ่ะ นี่ ดูสิเสียดายไม่ได้เอามีดมาก็เลยแบบว่าหิ้ว ทั้งขาทั้งโคนมันหนัก อืม บอกสาวว่าฉันเอาแค่อ่อนๆนะ ฉันถือไม่ไหว <laughs> แกเก็บมาแต่แต่ดอกแก่ๆฮะ นี่เพื่อนๆกันนี่ อันนี้เห็ดผึ้งหวานหมดเลยนะ ห้าหกเจ็ดดอกขึ้นเป็นแถวเลยแปดเก้าดอกอืมโอ้ยเสียดายเลย ดูดิ โอ้ยนี่ กะจะโม้สักหน่อยดูแต่ โม้ไม่ได้เลยนี่แต่ว่าดอกนี้ อลังการเพื่อนกาดอกนี้ฟังเสียงสิ <laughs> น่ามันไส้เนาะ เอาถ่ายรูปสักหน่อย